นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะหะคะเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนินวะระวะจะนัง สาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะกาโล อะยัง ภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัง ภะทันตา ฟ้าดินอินทร์พรหมโยราชทั้งหลาย ทั้งสี่ทิศ ตลอดไปฮอดภูมิสถานเจ้าที่ อันที่อยู่ต่อหน้าของญาติพี่น้องในขณะนี้ คือปู่ตาหลวงแพ่ง เจ้าท้าวเธอก็ดี ไปถึงเจ้าพญาภักดีศรีณรงค์จางวาง หลวงพ่อทอง หลวงพ่อเที่ยง ภูมิสถานเจ้าที่แม่ธรณีอยู่ในหลัก
เปิดทุกเลยนะครับ เปิดทุกขวดเลยครับนะครับ น้ำหวานนะครับ น้ำเปล่านะครับ เปิดของ ก็เราจากนครินทร์กองทุนนะครับ ท่านมีแนวคิดนะครับ ที่อยากจะให้ประจำปีนะของชาวตำบลไผ่ของเรานะครับ โภชนานัง
อุทกัง
อุทกัง
วรัญจะ
วรัญจะ
ปฏิภุญชันโต
ปฏิภุญชันโต วันตุเม
สาธุ
สา
ใจเย็น ใจเย็นนะครับ